กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟโต้ SC Plus น้ำหวานเข้มข้นตราเฮลส์บลูบอย พัดลมมิรา กล้องวงจรปิดวาตาชิ ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง Oppo Camera Phone
จะรู้แล้วนะครับว่าจังหวัดไหนจะเข้าไปรอชิง
ครับ
ระยองหรือขอนแก่นและคะแนนของน้องเนจากจังหวัดระยอง คือ970 คะแนนครับ
ถือว่า B บวก B บวกขอนแก่นต้องการ 975 ขึ้นไป 975 ขึ้นไปครับ ตัดสินแล้วครับว่าใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศ975 ขึ้นไป ลงท้ายหนึ่งครับ 981 ครับ 981 ครับ 981 ครับ โอ้
จังหวัดที่เข้าไปรอชิง1 ล้านจาก ASCGS 1นะครับ จังหวัดขอนแก่นครับ อังคารหน้าครับจันทบุรีพบชลบุรีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าจันทบุรีปะทะชลบุรี
โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิงพยอง
โยเกิร์ตไม่เคยทำให้พี่ผิดหวังเลยวันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ไม่มีใคร ไม่เหลือใครสิ่งที่คว้าไปมันกลับเลือนลอย
เสียงมีพลังเยอะมาก power เยอะมาก ชื่นชมมากทั้งคู่ครับ
Perfect ทั้งคู่
หลังละครจบ
ขอบคุณค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะสจ.มนัสนะคะแล้วก็กองเชียร์จังหวัดระยองทุกๆคนนะคะที่มาเชียร์พวกเรานะคะวันนี้เราทำเต็มที่แล้วนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจจากจังหวัดระยองด้วยนะคะแล้วก็พี่น้องทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็ชาวขอนแก่นด้วยค่ะครั้งหน้ารอบหน้าก็เข้าชิงเงินล้านแล้วยังไงก็ต้องขอกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ